เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งในวันนี้เนี่ย เราอยู่กันในไลน์เจออีกแล้วนะครับ <coughs> ซึ่ง แต่ที่รู้กันก็คือหายไปนานนะฮะก็ หรือว่าหายไปไหนก็คือผมอธิบายไปในคลิปกิเลสแล้ว นะครับยังไม่ลงก็คือ ทำวันนี้ใช่ไหมฮะก็เก็บไว้แล้วเอาของอีกถัดไปก็เอามาเก็บกันเพราะเก็บ แค่คลิปเดียวนี้แล้วก็เอามาตัด ตัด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 แล้วก็เอามารวมกันทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็นหนึ่งคลิป <coughs> นะฮะก็ อธิบายไปแล้วว่าทำไมไม่ลงนานนั่นเองนะฮะซึ่งในวันนี้ก็จะมาลง PVP นะครับผมซึ่งจากที่หายไปนานก็ คือ PVP ผมเล่นท้ายเลทเนี้ยท้าย สัปดาห์นะเล่นทุกวันศุกร์ประมาณสัก 4-5 ทุ่มในเวลาเล่น ถ้าผมดูแล้วถ้าเล่นตั้งแต่วัน เสาร์ใช่ไหม ก็จะรู้สึกแบบว่า คือพอผมเล่นอะแค่เปิดลีกแล้วผมก็จะไม่เล่นอีกก็คือเล่นก็ปล่อยทิ้งไปเลย มันอยู่เท่าไหร่ก็ช่างมันแล้วค่อยเล่น นะฮะก็ ว่าเล่นหลังลีกแล้วก็พอลีกจบปุ๊บ อย่างนี้จะดูดีกว่ารู้สึกว่ามันจะคะแนนหักน้อยมาก ในครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงก็เพราะว่า เอาคลิปเก็บอะไรวะคลิปผู้พิทักษ์สิผู้พิทักษ์ตอนนั้นก็คือ กูเมมเต็มนะฮะ <laughs> กูเมมเต็มก็คือ ชิวๆมากนะฮะเล่นมาชิวมากเลยว่า เจอเวลน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ โอ้ย ไม่ถนัดปากเนี่ย ร้อนในแหละ เป็นร้อนในมันๆนี่ไม่ทำอะไรเลย เอาเลยครับผมนะฮะตอนนี้เราเจอผู้เล่นที่ ถือว่า โอเคระดับหนึ่งนะฮะเราจะไปบุกเขาเลยทีเดียว <coughs> อีก10 กว่าชั่วโมงนะฮะลีกก็จะทำการปิดลงแล้ว เราต้องเล่นท้ายลีก น่าถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ขอให้อยู่3ทองเหมือนเดิมนะฮะ <coughs> ครั้งนี้เราก็อยู่3ทองเหมือนเดิม แต่ไม่ได้เพชร3ทองเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปับ ยัดเคอย่างสวย ถ้ากระตุกนี้ต้องขออภัยเนี่ยเพราะว่า ก็ไม่ได้เปิดอะไรเล่นนะก็เล่น ก็ล้างเขาตลอดนะฮะรู้สึกว่า จะเป็นที่เรนเจอร์ออกมาเยอะเนี่ย สมัยก่อนนี่ เน้นจำนวนสมัยแบบไม่มี skill เนี่ยเน้นจำนวนโหออกมาตีกันมันมากเลยไม่มี skill สมัย5ดาวเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมาก <laughs> หาดูว่าซีซั่น1นู้นโอ้โหหนุกมากเลย มีลาโอเล่นลาโอด้วยลาโอน่าจะหนุกเนี่ย โอ้ย ลาโอพอโดนมันโดนเดินมาโดนบัฟตุ๊บโอ้โหวิ่งนิบไวเลย อือหือ บาบ ถ้าลาโอผมเคยคิดเนี่ยถ้าลาโอมันสลายแบบว่าไอเทมอมตะได้เนี่ยไอเทมที่เรากดเล่นเนี่ย ถ้ามันสลายได้ผมว่ามันโหดมากเลยนะ ถ้าไม่สลายทำไงวะเนี่ยชิบหายนะโอ้โหแบบสลายได้ ผมไปเลยแบบอึ้งแบบเฮ้ยมันสลายได้ไงวะ ไม่ว่าคือมันเป็นเทพเจ้าแบบทำอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ย เป็นเทพอมตะก็ทำอะไรได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ลาโอเดินไปกับราชานะฮะ ก็เลยมันจะเดินนำมากกว่า โอ้โห นี่ไงเป็นไงล่ะสุดยอดปั้นลายโหย จังเฟี้ยว <laughs> นี่แหละเรื่องนี้แหละหลังลีกนี่สุดยอดมาก เอาเลยฮะผมเรามาต่อกันในรอบที่2นะฮะซึ่ง <coughs> แบบว่าเราเจอตัวละครที่ เด็ดมากตัวหนึ่งเลยนะ ถือว่า โหดในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เราต้องแบบว่า คือถ้าจะเปิด skill มันโดนขึ้นมานี่โอ้ย เตรียมตัวหนีเนี่ย <laughs> เริ่มเลยครับผม เอาเลยฮะ เริ่มมาแล้วใช้อสึกะไปปราบมันก่อน เล่นระยะ ลุยเลย ตามด้วยลาโอแล้วก็เควิกเลยอันไงเก็บไปแล้วหนึ่งดอกยิบเก้ ลาโอแล้วช่วยได้อยู่ไหมเนี่ย ลาโอนี่ skill ไม่งอย่างเฟี้ยว ถึงจะเก่าแต่ก็ยังโหดภายในใจลึกๆเรียบร้อยยังไง ขนลุกเลย เรียบร้อยฮะ แรงจริงครับผม โอ้ยถ้าย้ายถ้าแบบมันส่ง Ranger มาได้ผมก็จะส่งมาแล้วนะ เอาแบบว่าส่งแบบว่าค่าไม่ดีมาเงี้ยเอามาเล่น <laughs> ปั๊มปั๊มอะไรดีก็ส่งมาเงี้ย <laughs> คิดเหมือนกันไหม ข้างหน้าจะตายเพราะจมจนคิดเนี่ย แตกแล้ว <laughs> แต่ว่าเวลเยอะทำร้ายเวลน้อยกว่าอะไรเงี้ย สังเกตไหมว่ามันขึ้นทองแล้ว ทอง3ขีดแล้ว ถือว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะเคยคิดว่าการเล่นแบบว่าเล่นแบบแค่2ครั้งแล้วแบบไม่เปิดลีกเงี้ยเก็บคะแนน30 40เงี้ยแต่เราจะไม่สับไม่ได้พิแบบ ไม่ได้พิต่อสัปดาห์อะไรเงี้ย พอเราเก็บไปเยอะๆใช่ไหมแล้วเปิดลีกที เปิดสัก5,000คะแนนเงี้ยอยู่ที่1งงๆว่าเอ้ยคือยังดีๆ มึงเข้ามาได้ไงอะไรเงี้ย <laughs> 1,335นะครับบวกทั้งหมด37คะแนนนะผมโอ้โหยังเท่เลย แล้วพูดนี้รู้สึกว่า ลิ้นพันกันเลย <coughs> ลิ้นพันกันแล้วรู้สึกว่า ลิ้นพันกัน รู้สึกนะ บางทีเราพูดอะไรไปพอเรากลับไปดูในคลิปนี้ ฟังรู้เรื่องอะ เฮ้ย 350,000 หนูนะไม่ใช่เบาๆเนี่ย โอ้ ยังดีเลยนะเนี่ย ใช้ได้นะคนไทยเนี่ยช่างมันเถอะ มันก็วิวเอ็มมาเลยเนาะ เอาละฮะรอบที่3นี้นะฮะ แปลว่า เจอเรียกว่าเจอ3อันต้านะฮะแต่คือโหดที่สุดคือ โคนันนะฮะเพราะว่าคนนั้นร่างนี้ไม่สวยเพราะจะเป็นร่างมันชุดสีดำๆมันได้สวยกว่า ไอ้ชุดแบบว่านักสืบคดีอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรฮะ เตะ skill ใส่กู เออ อ้าวไม่ตายโดนโอ้ไม่โดนนะเมื่อกี้ ว่ามันไม่ตายวะไม่โดนเอง หูยมันเตะไม่เบาเลยเนี่ยมันเตะแรงเลยเนี่ย ผมมีจอมโจรคิดอันต้าอยู่ที่รหัสรองเนี่ย <laughs> แตกแล้ว <laughs> มีจอมโจรคิดอยู่ที่รหัสรอง 50 W ได้เนี่ย เวล70ธรรมดาเวลไม่ขึ้น M เลย แต่เลิกเล่นไปแล้วว่า ด้วย เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เล่นไปแล้วเพราะว่ามันไอ้นี่ มันตั้งแต่มันปรับ PP มาก็คือเจอด่านมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็ ไม่รู้จะยังไงดีก็เลยเลิกเล่นไปแต่ก็คือยังจะมี ยังเข้าได้อยู่ยังไม่ลบไปไหนยังอยู่เนี่ย ไอ้ก็นะฮะอยู่นี่ริก ทอง3ขีดเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ ก็มันเท่ก็เป็นงี้แหละนะฮะ เป็นหลังปีกอย่างเงี้ยอยู่ที่55ครับจากครั้งที่แล้วอยู่ที่82ต้องขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าครั้งที่แล้วหักไป20คะแนนเองไม่มีใครมาตีผมเอาไม่ใช่ไม่ดู ตูเรนเจอร์เขาว่า เขาได้จากแห่งคนใดมาเนี่ย ไอ้เหี้ย ยังโหดอะ มันทำที่ใหม่ดูดีจังวะเฮ้ย ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าโอ้โห301,000เนี่ย นอต้องเกมพันต้องเกมใน5%ดูเกม5%นี่ เนี่ย สร้างความเสียหาย 5% พลังโจมตีนะฮะ อัญเชิญศัตรูในขอบเขตที่กำหนดมาเป็นพรรคพวก นะ 5,000% โอ้โห อยากได้ตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โห อย่างเฟี้ยว โอเค นะฮะก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน ไปครับผมก็ในส่วนของ คลิป2,000 กว่านกนะฮะต้องเลื่อนไปก่อนว่า นกไปสเต็ปพิเศษ ไปล่าวัสดุอัปเกรดเรนเจอร์ อัพ บาวเทเกอร์นี่เองก็ต้องเลื่อนไปอีก เป็นเดือนเดือนเลยแหละ <laughs> แต่ก็ดีเนี่ยไม่เป็นไรเก็บใหม่ได้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม กด Subscribe ด้านล่างกันด้วยนะฮะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม